รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมากันที่ ชุมชนบ้านเกาะตะเคียน หมู่ที่เก้า ตำบลเกาะขวาง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เมื่อสมัยก่อนนะคะ สภาพพื้นที่ของที่นี่ค่ะ คล้ายเกาะมีแม่น้ำล้อมรอบ ซึ่งก็เหมาะแก่การทำประมงขนาดเล็ก ทั้งยังมีต้นจากเป็นจำนวนมากอีกด้วย หลายๆคนค่ะ คงคิดว่าลูกชิดก็คือลูกจาก แต่จริงๆแล้วลูกชิดกับลูกจากนะคะ มีที่มาจากคนละต้นกันค่ะ โดยลูกชิดนะมาจากต้นตาว ส่วนลูกจากนั้นก็มาจากต้นจากนั่นเองค่ะ ลูกจากถือเป็นผลผลิตจากต้นจากที่มีความต้องการมากในท้องตลาด ทำให้เกษตรกรให้ความสำคัญกับการปลูกต้นจากมากขึ้น เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในที่ที่มีน้ำท่วมขัง และยังชอบแสงแดดจ้า ไม่ว่าจะเป็นใบจาก ดอกจาก และลูกจาก ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แทบทุกส่วนก็ว่าได้ค่ะ เนื้อในเมล็ดนั่นเองนะคะ ที่เราเรียกว่าลูกจากค่ะ สามารถรับประทานได้นะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับลูกตาลสด คนไทยก็มักจะนำลูกจากค่ะไปประกอบเป็นอาหารคาว และอาหารหวานได้หลากหลายเมนูอย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมเมนูที่ทำจากลูกจากกันค่ะจนเรามาเจอร้านเล็กๆที่ใจใหญ่นะคะ ที่เน้นนำเอาวัตถุดิบที่มีในพื้นที่มาแปรรูปเป็นของดีในชุมชนได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยให้ชาวบ้านนะคะ มีรายได้จากการเก็บลูกจากขายอีกด้วย แต่เอ๊ะ ลูกจากจะทำเป็นเมนูอะไรได้อร่อยบ้างนะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกำพลเพชรประเสริฐนะครับ เป็นผู้บริหารของของร้านเฉลียวนะครับ เฉลียวคาเฟ่ เฉลียวคาเฟ่เนี่ยตั้งอยู่ที่ บ้านเกาะตะเคียนนะครับตำบลเกาะขวาง อำเภอเมืองครับ จันทบุรี จะเป็นร้านที่เข้ามาจากถนนยานวิโรจน์เนี่ยเข้ามาได้หลายซอย แต่ซอยที่เข้ามาสะดวกที่สุดเนี่ยจะเป็น เกาะตะเคียนซอยสิบสี่นะฮะตรงเข้ามาเลยก็จะ เข้ามาไม่ลึกก็จะ เจอกับร้านเฉลียวนะฮะร้านเฉลียวเนี่ยจะตั้งอยู่ในในเขตของ ชุมชนที่ติดกับป่าชายเลน ป่าชายเลนเนี่ยจะมีป่าจากเป็นป่าที่แบบ ป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยนะฮะมีมีมีป่าโกงกางป่าป่าจากพวกเนี้ยเราก็เลยหยิบ เอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากต้นจากเนี่ย มาเป็น signature ของทางร้านเพราะร้านเฉลียวเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นคาเฟ่นะฮะจะมี กาแฟมี เครื่องดื่มหลายๆอย่าง เราก็เลยหยิบเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากลูกจากเนี่ย มาเป็น signature ของทางร้านคือทำเป็น toast ลูกจาก ทำเป็นกาแฟเฉลียวที่ที่มีเนื้อลูกจากอยู่อยู่ในอยู่ในกาแฟนะฮะ แล้วก็เป็นครัวซองลูกจาก ครับร้านเฉลียวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายหลายโซนก็จะเป็นโซนคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟ โซนร้านอาหารที่เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอาหารตามสั่ง นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของของจันทบุรีนะฮะ ทางร้านเนี่ยจะจัดโซนที่ให้ให้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้ถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปมีมุมเช็คอินเนี่ยหลายจุด แล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกสบาย กว้างขวาง จุดประสงค์หลักๆเนี่ยที่ที่ร้านเฉลียวเปิดเนี่ยก็คือหนึ่งคือสร้างรายได้ให้ให้ครอบครัวละหนึ่ง สองคือสร้างรายได้ให้ชุมชน เพราะลูกจากเนี่ย ส่วนหนึ่งคือได้มาจาก ชาวบ้านที่นำลูกจากมาขาย ให้กับร้านเฉลียว แล้วก็สองคือชาวบ้านได้นำเขาเรียกว่าประมงชายฝั่งนะฮะนำพวก กุ้งหอยปูปลา หรือ วัตถุดิบที่ได้จากจากจากการหาประมงชายฝั่งเนี่ยก็นำมาขายให้กับทางร้านเฉลียวเพราะร้านเฉลียวเนี่ยจะอยู่ติดกับท่าเรือ มีท่าเรือที่ประมงชายฝั่งหามา แล้วก็นำมาเป็นอาหาร ขายให้แก่ลูกค้าก็คือจะมีกั้งมีกุ้งมีปู สดๆครับร้านเฉลียวจึงขอแนะนำความสดอร่อย ทุกวันครับ
ไหนๆมาจังหวัดจันทบุรีทั้งทีนะคะ จะพลาดได้อย่างไรค่ะ กับอาหารทะเลสดๆ ให้ได้ลิ้มลองชิมรสกัน ด้วยเมนูที่จัดจ้าน กระเพรากั้ง กระเพรากุ้ง โอ้โห เหมือนยกทะเลมาไว้ที่นี่เลยทีเดียว อีกทั้งนะคะ ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงสูตรโบราณอีกด้วย วัตถุดิบนั่นเหรอคะ บอกได้เลยว่าสดใหม่ทุกวัน เพราะเป็นวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากชุมชนนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านเฉลียวเรานะครับ เริ่มต้นที่ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงกันก่อนเลยครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นสูตรทางต้นตระกูลเราเลยนะครับ เราได้เอามา คือตอนเด็ก แม่ได้ทำให้ให้เรากินอยู่แล้วเราเลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไม่แบ่งปันความอร่อย ออกไปสู่ภายนอกบ้างก็เลยเป็นจุดจุดมาให้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราใช้ของดีจากทางจันทบุรีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นจันทร์ ลูกชิ้นลูกชิ้นเราก็ใช้ลูกชิ้นหนองบัวของดีทางจันทบุรีอยู่แล้วครับเครื่องเทศต่างๆ ต่อมาก็เป็น หมูตุ๋นครับข้าวหมูตุ๋น ซึ่ง หมูตุ๋นเนี่ยเราเราก็ได้สูตรการตุ๋นหมูซึ่งเรา ไล่ชิมมาว่าเอ้ยอันนี้ดี ดีคือไล่เทสไล่ลองมา จนได้สูตรนี้มาครับแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ไล่ไล่เทสกันมาเหมือนกันครับ แล้วคราวนี้มาที่ไคลแม็กที่เรานำเสนอของทางจันทบุรีอยู่แล้ว ก็คือกะเพราครับเป็นกะเพรากุ้งกะเพรากั้งแล้วก็กะเพราปู เสมือนว่าเราได้ยกทะเลมาไว้ที่ร้านเฉลียวนี้เลยครับ เป็นกะเพราสูตรพริกแห้งแซ่บ ถึงใจแน่นอนครับ ส่วนเรื่องวัตถุดิบนั้นเราได้รับซื้อมาจากชาวบ้านของชุมชนของเราอยู่แล้วครับเราอยากให้มีรายได้ ไปทั้งชุมชน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยชาวบ้านเราเขาเขาจะได้มีรายได้ไปในตัวด้วยครับเป็นการส่งเสริมชุมชนไปอีกทางครับมาร้านนี้ผมแนะนำเมนูนี้เลยห้ามพลาดเลยนะครับ กะเพรากั้งครับ สำหรับคนรักสุขภาพนะครับผมขอแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงของทางร้านเรานะครับเป็นสูตรดั้งเดิมของทางบ้านและชาวจันทร์เราอยู่แล้วครับ ซึ่งหมูเราใช้หมู สันในครับซึ่งจะไม่ติดมัน เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากๆครับแต่ถ้าผู้ที่ ไม่ติดเรื่องสุขภาพสักเท่าไหร่ เราแนะนำเป็นหมูรวม ซึ่งหมูรวมจะรวมทุกหมูเลยครับจะมีหมูสดด้วยมีหมูตุ๋น ทีเด็ดของทางร้านเราด้วยครับ กินเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ผมเป็นคนจันทร์ตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว ผมเห็นเอ๊ะเมืองจันทร์เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ ของจังหวัดคือทุเรียนที่แปรรูป หรือมีมังคุดมีเงาะอย่างเงี้ย แต่ผมเนี่ยเป็นเป็นลูกที่แบบติดชายเลนนะฮะก็มีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากลูกจาก คือพื้นที่ดั้งเดิมเนี่ย ที่ผมอยู่เนี่ยค่อนข้างจะมีต้นจาก เยอะมากๆตั้งแต่ผมเริ่มเกิดมาเนี่ยอยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ยเฉลียวเนี่ยมาจากชื่อปู่ของผมนะครับ ปู่ของผมชื่อเฉลียว อ่าอ่าก็เลยผมได้ตั้งชื่อร้านตามตามชื่อบรรพบุรุษนะฮะคือเฉลียว ผมก็เลยได้หยิบยกเอา ลูกจากเนี่ยมาเป็น signature ของร้านที่เป็นเอาเอามาแปรรูป เพราะว่าผมเห็นว่าอ่าทุเรียนก็ยังมาแปรรูปเป็นโทสทุเรียนเอามาเป็นทุเรียนอบแห้งอ่า ทุเรียนกรอบอะไรได้ผมก็จึงนำเอาลูกจากที่ยังไม่เคยมีใครทำ ในจันทบุรีและผมเชื่อว่าที่อื่นๆก็ยังไม่มีใครทำผมว่าเฉลียวเนี่ยน่าจะเป็น ที่เดียวและที่แรกที่ทำโทสลูกจากออกมานะครับ
ในร้านเฉลียวคาเฟ่ของเรานะฮะเราจะดึง วัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นชุมชน ตำบลเกาะขวางของเรานะฮะซึ่งเอามาเป็น signature เป็น signature เมนูของทางร้านคาเฟ่ของเรานะครับ โดยที่จะมีลูกจากนะครับนี่จะเป็นตัวของลูกจากของเราโดยจะเราจะทำมาเป็นลูกจากเนื้อสดๆอย่างนี้ฮะซึ่งเราจะนำมาใส่เป็นเมนู เบเกอรี่คือขนมของเราไม่ว่าจะเป็นครัวซองและก็ toast นั่นเองนะฮะ
Signature เมนูของทางร้านเฉลียวคาเฟ่นะคะเขาบอกว่าเมนูเครื่องดื่มที่นี่ค่ะได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีพร้อมกับขนมที่อบสดใหม่ทุกวันและพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอนค่ะ ในส่วนของกาแฟโบราณนะคะก็มีอยู่ทั่วไปค่ะแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าไม่ธรรมดานะคะสูตรลับเฉพาะของร้านเฉลียวคาเฟ่จะมีรสชาติความหวานขมมันเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ค่ะโดยการนำเอาลูกจากที่อยู่ในพื้นที่ริมคลองนี่แหละค่ะและจากที่ชาวบ้านหามาได้มาผสมผสานปรับแต่งสูตรได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว
แล้วโดยเฉพาะ ลูกเนื้อลูกจากของเราเราจะมาทำเป็นซอสลูกจากนะครับที่เคี่ยวขึ้นมาเองโดยที่เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเราจะมาใส่ในเป็นกาแฟเฉลียวนะครับซึ่งกาแฟเฉลียวนี่เป็นกาแฟโบราณนะกาแฟโบราณที่เรานำเข้ามาในร้านกาแฟสดแล้วเราก็ผสมผสานความเป็นชุมชนของเราโดยการที่เอาซอสลูกจากไปใส่ไว้ในกาแฟโบราณนะครับ เฉลียวคาเฟ่ครับเราคงอนุรักษ์ความเป็นวิถีชุมชนของชาวบ้านไว้เราไม่ทอดทิ้งชาวบ้านครับเนื่องจากเราจะรับวัตถุดิบต่างๆอย่างเช่นลูกจากมาจากชาวบ้านแถวบ้านนะฮะเพื่อที่ให้เงินหมุนเวียนรายได้หมุนเวียนอยู่ภายในชุมชนครับ Signature หลักๆของร้านเฉลียวนะครับซึ่ง นี่ครับ เป็นกาแฟโบราณนะครับกาแฟโบราณที่เรานำเข้าที่ได้บอกไปข้างต้นนะฮะซึ่งเป็นกาแฟโบราณมีรสชาติหวานมันขมนะครับแล้วก็วาง top ด้วยเป็นซอสลูกจากที่เราเคี่ยวมาเป็นโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปจะเป็นครัวซองนะครับเป็นครัวซองลูกจากที่เราจะยัดไส้ด้วยซอสลูกจากแล้วก็วาง top ด้วยซอสลูกจากอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นทาร์ตลูกจากนะฮะ ราคาเบาๆ แล้วก็อิ่มพอดีคำนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหลักของเราเลย อันนี้คือจะเป็น toast ลูกจาก toast ลูกจากเราจะมีแป้ง toast นะครับที่เราทำเองของของทางร้าน จะมีเนื้อลูกจากนะครับที่วางอยู่ข้างบนแป้ง toast นะครับ จะต่อด้วยเป็นซอสลูกจากนะครับของเรา แล้วก็จะมี น้ำอ้อยนะฮะน้ำอ้อย ซึ่งก็เป็นของดีภายในชุมชนเหมือนกันครับ ซึ่งเราจะนำมาใส่ในจาน toast นี้ด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดที่รวมอยู่ที่โต๊ะเนี่ยฮะคือราคาจะราคาถูกมาก ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะครับ สามารถมาทานกันได้ที่เฉลียวคาเฟ่ครับผม ในส่วนของลูกจากนะครับ ลูกจากที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกจากสดๆเป็นทลายอย่างนี้เลยครับ เรา ตัดลูกจากมาตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับ เราจะทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การไปตัดลูกจากมา การมาผ่าลูกจากแล้วก็ แคะเนื้อเป็นเนื้อลูกจากสดๆของเรานะครับ ซึ่ง เป็นของดีที่ในชุมชนบ้านเราที่มีอยู่นะครับ และเป็นของที่เรามีเยอะในชุมชนครับ ซึ่งเราได้เล็งเห็น ในตัวลูกจากเนี่ยเมื่อก่อนมันไร้ค่าครับไม่ค่อยมีประโยชน์ เราเลยเอามาชูให้มันเป็นของดีในตำบลเรา แล้วก็มาเข้าสู่ร้านเฉลียวคาเฟ่ครับ ในลูกจากของเราซึ่งผ่าออกมาเป็นเนื้อลูกจากนะครับผ่าออกมาจะเห็นดังนี้นะครับเป็นลูกจาก ในเนื้อลูกจากเราเอามาทำเป็นขนมของเราแล้ว ซึ่งมันจะเป็นธรรมดาไปครับ มีความเป็นธรรมดาเมื่อเราแคะออกมาแล้วเป็นเนื้อแล้ว เราจะมาทำเป็นซอสลูกจากครับ ซอสลูกจากที่เราเคี่ยวเองสูตรพิเศษของทางร้านเฉลียวเราครับซึ่งมีรสชาติหวานหอมละมุนครับทานแล้วไม่เลี่ยนครับผมเป็น signature เมนูของทางร้านเฉลียวในทุกๆอย่างเลยครับผม
ใครที่ชื่นชอบในการทานเบเกอรี่นะคะ มาทางนี้ค่ะ อบสดใหม่ทุกวันค่ะ อย่างเช่นครัวซองที่เห็นอยู่นี่นะคะ ขอบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ เป็นเมนูยอดฮิตที่ต้องสั่งเกือบทุกกลุ่มทุกคนทุกช่วงวัย ได้เพิ่มความอร่อยมากขึ้น ด้วยการนำเอาลูกจากมาเคี่ยวเป็นซอสลูกจาก เพื่อนำมาเป็นไส้ขนมแล้วก็ราดหน้าของขนมนะคะ จึงออกมาเป็นเมนูครัวซองลูกจาก วัตถุดิบจากท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเมนูแนะนำเป็น signature ของทางร้านและหาทานที่ไหนไม่ได้แน่นอน
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในจังหวัดจันทบุรี และก็ ชาวจันทบุรีเองที่ที่ยังไม่ได้เคยมาสัมผัสร้านเฉลียว มาลิ้มลองกาแฟ กาแฟลูกจากนะครับผมขอเน้นนะครับกาแฟลูกจากที่ เป็น signature ของร้านเฉลียว ต้องมาลองนะครับถ้าไม่เคยได้ลองก็จะถือพลาดโอกาสนะครับ ทางร้านเราเนี่ย มีกาแฟลูกจากมี อาหารทะเลสด ที่ได้จากประมงชายฝั่ง แล้วก็ ทางร้านเนี่ยจะแต่งเป็นสไตล์แบบหลากหลายสไตล์ครับมีโซนญี่ปุ่นโซนของเก่าโซน เรือติดริมน้ำ มีโซนห้องแอร์ครับแล้วโซนอ่า private คือคือ คือ outdoor ที่จอดรถสะดวกสบายคือผมขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ช่วง high season เนี่ยคือคือมาเที่ยวเมืองจันทร์ก็อย่าลืมแวะร้านเฉลียวนะครับร้านเฉลียวเนี่ยจะเปิดเก้าโมงเช้า แล้วก็ปิด ห้าโมงเย็นครับของทุกวันนะครับแล้วก็รับจัดเลี้ยงด้วยถ้ามีลูกค้าจะขอจัดเลี้ยงใน ในช่วงของกลางคืน ครับผม ขอบคุณครับ
จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีธรรมชาติรายรอบบรรยากาศดีผู้คนน่ารัก ทั้งยังเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวได้อีกหลากหลายเลยทีเดียว คนในชุมชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ลองมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติของวิถีชีวิตชุมชนบ้านเกาะตะเคียนหมู่ที่เก้ากันค่ะ อยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี รับรองได้ว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการของดีบ้านฉันแล้ว ครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวดีๆ ในพื้นที่ไหนนั้น ติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ